บ้านฉันมีแนวเนินป่า มีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริดริ่งเรไรไก่ขัน ลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่าย วารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละที ข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้าง มีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูฮกรู มีเธอเคียงคู่ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับวันนี้เราพบกันวันที่ 22 มีนาคม 2568 วันที่ 22 มีนาคมเป็นวันที่เราเรียกว่าวันอนุรักษ์น้ำโลก นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่าโลกของเรานั้นเห็นความสำคัญของน้ำ และที่สำคัญเมื่อเรามีน้ำแล้วเราจะบริหารจัดการน้ำอย่างไร น้ำจะมาจากไหน คนไทยหรือมนุษย์ทั่วโลกก็จะต้องมีน้ำใจปลูกต้นไม้ เพื่อที่จะให้วงจรของน้ำนั้นเป็นไปอย่างสมดุล ต้นไม้ก็จะระเหยไอน้ำขึ้นไปบนอากาศกลายเป็นก้อนเมฆ เมฆตกหล่นลงมาต้นไม้ก็จะประทะประทังไว้ไม่ให้กระแสน้ำรุนแรงในขณะเดียวกันก็ดูดน้ำปล่อยขึ้นไปบนอากาศให้เกิดวงจรเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้ที่มีความสำคัญส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์น้ำได้อย่างไรฝากไว้เป็นคำถามและวันนี้เรามีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังหลายอย่างครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับ สาระเกษตรวันนี้ ผมจะพาท่านไปชม วิถีชีวิตของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งก่อนอื่นก็ขอชื่นชม นะและก็แสดงความยินดีกับพี่น้องชาวไร่อ้อย ซึ่งเป็นพืชอุตสาหกรรมที่ได้รับการดูแลด้วยระบบเกษตรแบ่งปัน 70-30 เป็นที่ทราบกันดีว่าในยุคปัจจุบันนั้นพี่น้องชาวไร่อ้อยเรายุติการเผาใบอ้อยนะฮะเมื่อตัดอ้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเครื่องจักรนะฮะมาเก็บรวบรวมใบอ้อยให้เป็นกลุ่มเป็นก้อน และส่วนนี้จะไปทำปุ๋ยหมักก็ได้หรือหลายคนก็ไปขายเป็นพลังงานให้กับโรงไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นมิติใหม่ที่ขอแสดงความชื่นชมและยินดีที่เรายุติการเผาลงไปได้แม้จะยังไม่ 100% แต่ก็ได้เยอะแล้วทีนี้ถ้าเผื่อท่านตัดอ้อยและจำเป็นต้องรื้อแปลงอ้อยเพื่อปลูกใหม่เพราะว่าปล่อยอ้อยต่อไว้แล้วหลายปีแน่นอนที่สุดครับท่านก็จะต้องเริ่มไถดะไถพรวนแล้วก็เตรียมพื้นที่ดิน วันนี้เราจะเห็นว่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยหลายคนก็มีความพยายามเนี่ยฮะเห็นกระสอบที่วางเรียงเป็นจุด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 เป็นตำแหน่งเนี่ยหลายคนก็ไม่เข้าใจว่ามันอะไรนี่คือความพยายามที่จะใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ที่เรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์เพื่อปรับปรุงบำรุงดินให้มีความร่วนโปร่งซุยและก็มีธาตุอาหารครบแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะครับ ก่อนลงมือปลูกอ้อยเราก็ควรจะเอาปอเทือง นะฮะมาหว่าน นะครับแล้วก็ใช้เวลา 45 ถึง 50 วัน พอปอเทืองออกดอกเราก็ไถกลบ นะครับพอไถกลบลงไปเรียบร้อยแล้ว นะรออีก15วันเราก็ลงมือเพาะปลูกได้เลย ประหยัดได้ประโยชน์มากกว่า นะเพราะว่าการเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาใส่เปลืองทั้งแรงงานแล้วก็มูลค่านั้นจะดูแพงกว่าเทียบกับปุ๋ยพืชสด นะครับคราวนี้เมื่อดินพร้อมเตรียมพร้อม นะเขาก็จะต้องมีการ ชักล่อง นะครับแล้วก็ลงมือปลูก แต่สำหรับแปลงอ้อยที่เป็นอ้อยต่อ เมื่อตัดอ้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะมีการไถพรวน นะครับในระหว่างร่องและสิ่งสำคัญก็คือน้ำครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่โชคดีที่มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะมักจะให้น้ำไหลไปตามร่องที่เราแบบว่าให้แบบเฟอร์โลนะแต่การให้น้ำในลักษณะนี้ จะค่อนข้างสิ้นเปลืองน้ำนะครับเพราะว่าตอนอ้อยจะงอกเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำเยอะแต่น้ำส่วนหนึ่งเนี่ย จะซึมหายลงไปใต้ดิน แต่ว่าถ้าเผื่อคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่มากนักเขาก็มักจะต่อท่อแล้วก็มีสายพลาสติกที่จะเดินไปตามร่องอ้อยพี่น้องครับไม่ใช่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปและเมื่ออ้อยเริ่มงอกงามขึ้นมาเราก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอหรือจะเป็นสูตร 16 20 0 ก็ตามถ้าพื้นที่ดินค่อนข้างจะเหนียวสักหน่อยนะฮะหรือจะเป็นสูตรอื่นๆที่มีโพแทสเซียมด้วยก็ได้ ก็ขออวยพรให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนะฮะ เพิ่มผลผลิตและตอนอ้อยเล็กๆก็ได้โปรดระมัดระวังหนอนก่ออ้อยด้วยก็จะเป็นการดีนะครับ สวัสดีจ้าประชุมวันนี้วันที่ 22 นะเป็นวันอนุรักษ์น้ำโลก พรุ่งนี้วันที่ 23 เป็นวันอุตุนิยมวิทยาโลก แล้วก็เมื่อวานวันที่ 21 เป็นวันอนุรักษ์ป่าไม้ เนี่ยสำคัญหมดแหละอย่างอุตุนิยมวิทยาปีนี้เขาก็บอกว่าจะมีฝนฟ้าตกเป็นระยะระยะไปตั้งแต่เดือนนี้เนี่ย ไปเรื่อยๆทยอยตก แล้วก็เห็นว่าฝนจะไปหยุดทิ้งช่วงตอนช่วงเดือนมิถุนากรกฎาและพอสิงหากันยาตุลากันยาตุลาก็อาจจะชุกสักหน่อย ปริมาณน้ำก็ถือว่าเยอะแต่ไม่ได้มากันมากมายเหมือนเมื่อปี54หรอก ฉันว่าปีนี้แนวโน้มอากาศน่าจะดีนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ฉันก็อยากจะย้อนว่าเมื่อวานเนี่ยวันป่าไม้เนี่ยนะ ฉันจะย้ำว่าฉันจะชวนประชุมและพวกเรา มาทำโครงการรวมกับทิดบ้วนบางประมา ชื่อโครงการอะไรนะเลย โครงการปลูกป่าไม้ ริมสายชน ใช่ สายชนก็คือสายน้ำนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อว่าทุกคนช่วยกันทำนะตั้งแต่เหนือจะลดใต้นะ เราก็จะเห็นป่าปิงป่าวังป่ายมป่าน่านป่าแม่กลองท่าจีนเจ้าพระยา นะป่าสักโอ้อีกหลายแม่น้ำลุ่มน้ำตาปีหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วผ่านอบต.ไหนก็ขุดลอก เอาดินไปโปะชายตะลิ่งให้แม่น้ำลึกแล้วกว้างแล้วก็ปลูกต้นไม้พื้นเมืองเคยอยู่ตรงไหนยกตัวอย่างเช่นสุพรรณมีตำบลวังยางเอาก็ปลูกยางเข้าไปนะบางแห่งนะชื่อน่องกลางเอาก็ปลูกต้นกลางเข้าไปอะไรสมมุติอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าโครงการปลูกป่าไม้ริมสายชนแต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นแม่น้ำนะ จะเป็นลำคลองหนองบึงอะไรก็ปลูกเถอะ ถ้าจะกินพ่นได้ด้วยก็มากอกน้ำก็ใส่เข้าไป นะโอ้โหเรื่องจะปลูกต้นอะไรฉันไม่ต้องแนะนำหรอกขอให้ลงมือเถอะฉันก็ฝากฟังนักการเมืองไปไล่คนก็ยังไม่เห็นประสบความสำเร็จก็ขอความร่วมมือพวกเราเพราะว่าโครงการปลูกป่าในวัดโครงการปลูกป่าในโรงเรียนโครงการทอดพระป่ากฐินโดยต้นไม้ ฉันก็เห็นผลแล้วก็ขอบใจทุกคนที่ช่วยกันอย่าลืมนะ โครงการปลูกป่าไม้ริมสายชน แม่ถ้าเป็นนโยบายของพรรคไหนพรรคหนึ่งไปเลยได้ก็แจ้วละ นะหรือทุกพรรคเลยก็ยิ่งดีถ้าทำได้อย่างนี้นะโอ้แจ้วเลย
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับ ทิดบ้วนชวนชมวันนี้ ผมสัญญากับแฟนๆรายการไว้ว่า วันนี้จะพาไปชม นะฮะ ชมพูพันทิพย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปี 2568 ผมรายงานย้อนหลังนิดหนึ่ง ชมพูพันทิพย์ที่เกษตรกำแพงแสนเมื่อปีที่แล้ว ไม่แทบจะไม่ออกดอกเลยออกมาน้อยมาก จนถือว่าไม่ออกดอกเลยเว้นไปปีหนึ่งอันอาจจะเนื่องจากวิกฤตเรื่องอากาศ เพราะฉะนั้น ปีนี้ชมพูพันทิพย์ก็ออกดอกเยอะ หลายระลอกแล้วก็หลายรุ่น ผมนับดูนะครับ ออกมาทั้งหมดเนี่ย4รุ่นด้วยกัน เริ่มตั้งแต่กลางกุมภาพันธ์ ที่เขาเริ่มทำพิธีอันนั้นก็ถือว่าออกดอกแต่มันยังออกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนู้นมันยังไม่เยอะ นะแล้วก็ ทยอยออกมาเรื่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่เป็นในลักษณะเหมือนล่าสุดที่ผมไปถ่ายภาพมาให้ท่านได้ชมที่บอกว่าสวยมากและอย่างนี้แหละจึงจะเรียกว่าชมพูพันทิพย์ออกดอกจริง คืออะไรครับ คำว่าสวยมากก็คือว่าเวลาออกดอกเนี่ยมันจะออกทุกต้น ตามแนวถนนวัฒนาเสถียรสวัสดิ์ซึ่งเป็นชื่อถนนโดยชื่อนำมาจากท่านอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนท่านแรกที่มาบุกเบิกหักล้างถางพง นะครับ เวลาออกดอกเนี่ยมันจะออกตลอดแนวเลยครับ และออกทุกต้น พร้อมกันหมด นะครับนี่ก็คือความงดงามของ ชมพูพันทิพย์ แต่เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมีเดีย ผู้คนก็ รู้กันไว นะครับวันที่ผมไปถ่ายทำเนี่ยนะฮะ ผมก็เห็นมีบางท่าน เอาโต๊ะปิกนิก นะมานั่งคุยกัน ใต้ต้น ชมพูพันทิพย์ซึ่งดารดาษไปด้วยดอกชมพูพันทิพย์สวยงามถ่ายภาพในมุมใน action ต่างๆอย่างมีความสุขผมไปเห็นแล้วผมมีความสุขมากๆและเวลาที่เรามองชมพูพันทิพย์ที่ไม่ได้อยู่บนถนน นะอยู่ข้างถนนที่ดอกมันโปรยปลายลงมานะครับแล้วก็จะเห็นว่าดอกสีชมพูนั้น ปูถนน อย่างสวยสดงดงาม การนำชมชมพูพันทิพย์วันนี้ คงไม่ใช่แค่นี้เดี๋ยวจะขอนำชมอีกช่วงหนึ่งต่อไปสักครู่ครับ ภาพนี้มีความหมายท่านผู้ชมครับนี่อะไรล่ะเนี่ยก็ศาลาที่พักผู้โดยสารไงล่ะครับได้รับใช้พี่น้องประชาชนคนที่โดยสารมานานแล้ว ถึงเวลามันก็ผุก็กร่อนเพราะขาดการบำรุงรักษาปลวกมันก็ไปเล่นงานก็พังสังขารทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาจงดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ทิดบ้วนชวนชมต้องเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับ คือที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย ตอนนี้เวลาท่านเข้ามาจากถนนด้าน กำแพงแสนพระแท่นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะตั้งป้ายไว้ให้นะฮะ เขาจะทำป้ายไว้ให้ ขอบก็เป็นรูปชมพูพันทิพย์ส่วนตรงกลางเนี่ยเขาไปถ่ายภาพอุโมงค์ยูคาลิปตัส เอามานะฮะเอาไว้ให้ยืนถ่ายภาพเลยแต่ว่าถ้าเกิดท่านมาที่ ชมพูพันทิพย์แล้วเนี่ย จะแวะเวียนไปดูโดยขับเข้าไปข้างโรงเรียนสาธิตเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยครับเขาจะปลูกยูคาลิปตัสไว้ทั้งหมดเนี่ย10 แถว ต่อมามีความจำเป็นต้องตัดถนนเขาก็เลยตัดออก4 แถว เป็นถนนอยู่ตรงกลาง ก็เลยเห็นยูคาลิปตัสสองข้างเป็นอุโมงค์สวยมาก นะฮะสวยมากทีนี้นอกจากท่านมาแล้วเนี่ย ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ยังมีดอกไม้ให้ดูอย่างช่วงเวลาที่ผ่านมา ข้างสำนักหอสมุดเนี่ย ก็จะมีต้นกัลปพฤกษ์อยู่หลายต้นครับออกดอกสวยตั้งแต่ มุมของสำนักหอสมุดไปจนกระทั่งถนนเส้น หน้าตึกไบโอเทคตรงนั้นจะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับก็ถนนเส้นนั้นนะครับจะมี ทีนี้ถ้าเผื่อมาหน้ามหาวิทยาลัย ถนนมาลัยแมนเนี่ยคือจากสามแยกเกษตรกำแพงแสนมุ่งตรงไปสุพรรณบุรีเนี่ยริมรั้วมหาวิทยาลัย จะมีต้นเหลืองปรีดียาธร ออกดอกเหลืองอลามเลยครับ แต่ว่าการชมนั้นอาจจะไม่ค่อยสะดวก เนื่องจากว่าเป็นทางหลวงแผ่นดินรถอาจจะขับเร็วแต่ถ้าเผื่อท่านขับชะลอแล้วก็ดูชื่นชมไปก็สวยงามทีนี้เราย้อนมาที่ชมพูพันทิพย์มีหลายคนบอกว่าเคยไปปลูกชมพูพันทิพย์เหมือนกัน แต่ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าไม่ออกดอกอย่างที่เกษตร อันนี้ท่านต้องเข้าใจว่า เวลาปลูกชมพูพันทิพย์อย่าไปปลูกให้ฉ่ำน้ำชุ่มน้ำ การออกดอกจะไม่ดีครับ นะที่เกษตรมีน้ำก็จริงแต่จะเห็นว่าช่วงออกดอกเนี่ยเขาจะลดระดับน้ำลง นะฮะก็ต้องปล่อยให้ระดับน้ำเนี่ยมันต่ำลงไปคือหมดฝนแล้วก็ไม่ต้องให้น้ำเลย นะฮะแล้วเขาจะออกดอกเยอะหลายพื้นที่ ที่มีปลูกชมพูพันทิพย์แต่ว่ามันไม่ได้เยอะและไม่ได้มากเหมือนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับที่กำแพงแสนนะท่านจะเห็นเลยครับว่าต้นเดียวเนี่ยก็ออกดอกเยอะแล้วก็สวยงามนะครับเพราะฉะนั้นคุมน้ำครับหยุดหมดฝนแล้วไม่ต้องกลัว นะเป็นไปตามธรรมชาติเขาอยู่ได้แน่นอนถ้าไปปลูกตามรีสอร์ทก็ปลูกในที่ที่มัน หมดฝนแล้วแล้งน้ำ แล้วก็ปลูกให้เยอะมีจำนวนให้มากให้เป็นทิวแถวไปจึงจะงดงามเหมือนรุกขมรดกที่ เกษตรศาสตร์กำแพงแสนอันนี้ก็ต้องคารวะบูรพาจารย์เกษตรศาสตร์ที่ได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆไว้ในแผ่นดินความจริงพันไม้ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนั้นยังมีน่าสนใจเยอะวันหลังจะคุยให้ฟังครับ
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด สนับสนุนโดยฟิโปเนก50หมดปัญหาปลวกด้วยฟิโปเนก50ท่านผู้ชมแฟนๆรายการครับช่วงคลินิกเกษตรวันนี้ ก็คงจะต้องเปิดคลินิก ให้ชมพูพันทิพย์ ผมรวบรวมคำถาม ของแฟนรายการที่ถามมาเรื่องชมพูพันทิพย์ บอกว่าเคยปลูกชมพูพันทิพย์แล้วปรากฏว่ามันตายจู่ๆเนี่ยกิ่งก็แห้งต้นก็แห้งไปเฉยๆโดยไม่รู้สาเหตุ และหลายคนก็ไปเข้าใจว่ามันขาดน้ำและใบมันร่วงก็ลดน้ำก็ไม่หายถูกต้องครับไม่หาย เพราะมันเป็นปัญหาจากแมลงที่ชื่อว่าด้วงหนวดยาว เวลาท่านปลูกชมพูพันทิพย์ท่านจะต้องหมั่นสำรวจบริเวณต้น ถ้าต้น เริ่มมีรอยกัด แสดงว่า ตัวแก่ของด้วงหนวดยาวเริ่มมากัด กัดทำไม กัดเพื่อที่จะวางไข่ครับแต่บางครั้งกว่าเราจะไปเจอเนี่ย เราเจอรูแล้ว นั่นหมายความว่าหนอนที่ฟักออกมาก็เริ่มกัดเข้าไป แล้วก็จะไปอยู่ในลำต้น และถ้ามันถูกทำลายหลายๆรูจำนวนมากขึ้น มันก็จะยืนต้นตาย อย่างนี้ไม่มีทางแก้เลยครับนอกจากว่าต้องตัดโค่นทิ้งแต่ถ้าเผื่อเราเริ่มพบ รอยกัดแทะ เราอาจจะต้องเอาสารป้องกันกำจัดแมลงอย่างเช่นคิวเทอร์ไปทาลำต้นเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันเรื่องนี้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเองในโซนที่เขาพยายามจะปลูกให้สุดถนนเนี่ยตรงด้านพิพิธภัณฑ์แมลงเนี่ย ก็ถูกด้วงหนวดยาวทำลายไปจำนวนมากเหมือนกัน นะครับเพราะว่าความเข้าใจผิดว่ามันใบร่วงเองแล้วเดี๋ยวคงแตกใหม่ อันนี้ก็เป็นศัตรูสำคัญแล้วไม่ได้สำคัญเฉพาะชมพูพันทิพย์นะครับ นะมะม่วง ประดู่ ทุเรียน ยืนต้นตายได้เลย ทีนี้อีกคำถามหนึ่ง เขาบอกว่าต้นมันไม่ถึงตายอ่ะ แต่มันเจริญเติบโตช้างงแงกงแงกไปสำรวจดูต้นทำไมต้นมันแห้งๆสิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยผมมีตัวอย่างให้ดู อย่างจะเห็นว่าจากโคนต้นมาซีกหนึ่งด้านหนึ่ง ของลำต้นเนี่ยจะแห้งแต่ถ้าไปมองด้านหลังลำต้นเปลือกจะอยู่เป็นปกติ อันนี้เพราะว่ามันเจอแดดครับแดดตะวันตกนะประมาณสักบ่าย2 โมง 3 โมงเนี่ย ถ้ามันสาดส่องตรงๆเข้ามาที่ผิวของลำต้นเนี่ย มันจะทำให้ลำต้นเริ่มแตกและที่สุดท่อน้ำเลี้ยงในส่วนนี้จะถูกทำลายไปทีนี้ถ้าเผื่อท่านเริ่มเห็น นะครับท่านก็ใช้วิธีว่าถ้ามีตะข่ายพรางแสงก็เอามาหุ้มต้น ช่วยพรางแสงให้ นะหรือจัด เรียกว่าระยะเพื่อที่จะให้ต้นต่อต้นเนี่ยมันบังแสงกัน นะและถ้าเผื่อจำเป็นจริงๆก็เอาปูนขาวมาป้ายทาบริเวณผิวเปลือกไว้ชมพูพันทิพย์ก็จะเจริญเติบโตต่อไปได้ตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าเมื่อชมพูพันทิพย์ออกดอกแล้ว ต้องตัดแต่งไหม จริงๆที่เป็นอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ปล่อยธรรมชาติ แต่ถ้าเผื่อท่านอยากตัดแต่งก็แต่งเพื่อให้ได้ส่ง แล้วก็เอาปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยใส่ให้ ปลายฤดูก็อาจจะใส่12 24 12ถ้ามีการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยทำให้ต้นเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรง ก็เอาง่ายๆว่าพอออกดอกเรียบร้อยแล้วฟ้าฝนเริ่มมาก็เอาปุ๋ยสูตรเสมอครับ15 3ตัวใส่ให้ และถ้ามีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใส่ให้ด้วยก็ยิ่งดี นะฮะ และปลายฤดูเราก็ใส่ 2 24 12 เพื่อเป็นการกระตุ้นตาดอกก็จะได้ออกดอกเยอะนะครับและนี่ก็คือรุกขมรดกของแผ่นดินเป็นสมบัติของทุกคนที่จะมาชื่นชมได้ที่เกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า คูณข้าว คูณข้าวเนี่ยนะ หลายคน จะไม่ค่อยได้เห็นเพราะส่วนมากเราก็จะเห็นต้นคูณหรือราชพฤกษ์ที่ออกดอกสีเหลือง เอาแล้วคูณข้าวมันมายังไงอะเลย มันก็เกิดจากการที่เขาเอาต้นราชพฤกษ์สีเหลืองนั่นแหละไปผสมกับกัลประพฤกษ์ ก็เลยได้คูณมาสองอย่าง อย่างหนึ่งเขาเรียกคูณไส้ลุงแล้วก็คูณข้าว คูณข้าวเนี่ยเวลามันออกดอกนะ กลีบดอกที่ออกมาตรงโคนกลีบเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นสีข้าวส่วนปลายก็อาจจะเห็นเป็นสีเรื่องๆนะเพราะฉะนั้น ห้าคูณข้าวมาปลูกสักต้นก็ดีเวลาปลูกก็อย่าให้น้ำขังช่วงฤดูฝนให้ได้น้ำท่าตามปกติพอหมดฝนแล้วเราก็หยุดให้น้ำ ไม่ใช่ว่าพอใบมันร่วงไปตัดแต่งกิ่งไม่ได้นะปล่อยไว้ก่อนแล้วเขาก็จะออกดอกมาสวยงามมากแล้วถ้าคูณข้าวนะปลูกร่วมกันกับคูณสี่เรื่องมันก็สลับสีกันมันก็สวยดีแต่คูณข้าวนะ คนไม่ค่อยมี นะทีนี้เวลาจะขยายพันธุ์ถ้าเพื่อเราต้องการให้คูณข้าวเป็นคูณข้าวอย่างเดิมเราก็ต้องทาบกิ่งต่อกิ่งหรือว่าจะเป็นการตอนกิ่งก็จะได้สีสั้นลักษณะเหมือนเดิมแต่ถ้าเราเพาะเมล็ดมันก็โตช้าแต่ว่าก็มีโอกาสที่มันจะกลายพันธุ์มีความเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมได้ เอา จะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่ห้ามมาปลูก คูณข้าว นะจ๊ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า วันนี้เป็นวันอนุรักษ์น้ำของโลกนั่นหมายความว่าน้ำที่มีอยู่เราจะรู้จักที่จะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์ด้วยการใช้อย่างประหยัด ประหยัดแล้วต้องได้ประโยชน์ด้วย ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะฮะการที่ปล่อยน้ำทิ้งไปเฉยๆโดยเปล่าประโยชน์นั้นเป็นเรื่องน่าเสียดาย และเบื้องหลังของการอนุรักษ์น้ำก็ต้องเกิดจากน้ำใจของมนุษย์หรือผู้คนในโลกนี้ที่จะเห็นความสำคัญของน้ำด้วยการที่รู้จักเก็บรักษาน้ำฝนที่หล่นลงมาจะเก็บไว้ที่แก้มลิงประจำภาคแก้มลิงประจำเมืองประจำอำเภอตำบลหมู่บ้านอย่างไรหรือแม้กระทั่งในพื้นที่ส่วนตัว เราก็หวังว่า น้ำใจของผู้คนนั้นก็คงจะทำให้น้ำ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากต่อมนุษย์โลก จะอยู่คู่กับมนุษย์ต่อไปขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับช่วยกันบอกต่อกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจขอบพระคุณและสวัสดีครับ